ก็ ตอนนี้ แปดโมงละ ก็รถผม ไปซ่อมเนาะ เพราะว่า น้ำมันรั่วเข้ารถแล้วก็ รู้สึกว่ารถจะมีปัญหา มันก็เอ่อที่ผมจะมาบอกคือ ทุกคนเคย คิดไหมว่าเรา แบบเราสัญญาอะไรเราพูดอะไรกับตัวเองไว้แล้วเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนขาดวินัยในการทำสิ่งนั้น แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำได้นะแต่ว่าเราขาดวินัยในการทำสิ่งนั้นเราผูกมัดสัญญากับตัวเอง ไว้เรื่อยๆ แต่ว่า เราดัน เขาเรียกว่าไงอ่า ผิดสัญญากับตัวเองมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ทำให้เราแบบเออครั้งหน้าเราก็ผิดสัญญาได้ แต่การกระทำแบบเล็กๆในการที่เราแบบว่า ทำไปเรื่อยๆมันทำให้เราแบบว่าการกระทำครั้งใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยยังไงเราก็ผิดสัญญาได้แน่นอน นั้นก็ นั่นแหละผมก็เลยมา อ่า กลับมาเริ่ม เขียนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จริงๆก็มาเปิดร้านจริงๆมาเปิดร้านตอนนี้แปดโมงสี่สิบจริงๆต้องมา นี่ครับก็เป็นทั้งหมดเนาะ ก็อยากจะบอกว่าทำไมมีสองเครื่อง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำกาแฟนะครับก็ใช้กาแฟเป็นตัวจากฟินเอสเปรสโซ่นะ มาแล้ว ก็เพิ่งไปจัด ร้านเสร็จมานะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะนั่งกิน Hello morning how are you ออเดอร์เข้าไหนครับ Flat white oat milk โอเค เดี๋ยวทำการ ก่อนหนึ่งตั้ง เอาช็อตก่อนนะครับ เมื่อกี้กำลังจะพูดพอดีเลยลูกค้าเข้า นะ ทุกครั้งที่ จะตั้งกล้องอัดตัวเองกำลังพูดนี่ก็คือ มีคนเข้าต่อ ไม่ได้ชิมนม ใช่มีแล้ววะ อืม อืมได้แล้วนะครับ สั่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเอาไปให้เขานะครับเขาอยู่ beauty section เนาะ เขาทำงานพวก โอเคก็เมื่อกี้กำลังจะอัดแล้วก็มีคน มาสั่งพอดีมีลูกค้ามาสั่งพอดีก็ เรียบร้อยทำเอาไปให้เขา ก็ ผมจะพูดเรื่องอะไรวะ มีคนโทรเข้าอีกโอ้ ก็เมื่อกี้แฟนโทรเข้านะครับ ก็ หลายรอบแล้วด้วยหลายรอบแล้วผมไม่รู้จำไม่ได้เลยว่า จะพูดว่าอะไรนะแต่ว่า หลักๆที่ประเด็นที่จะพูดก็คือ เอ่อ การมาเปิดร้าน อืม การมาเปิดร้านแบบว่า รู้สึกว่าแค่มีคนเดียวที่มากินผม ให้ผมมาเปิดไวนะ หน้าที่ของบาริสต้าก็คือมีความรับผิดชอบในการที่มาเปิดร้านตอนเช้า ไม่ว่าเขาจะมาตอนไหนกี่โมงนะครับ จะมีลูกค้าขอแค่สักคนเดียวพอ ไม่ว่าเขาจะมาตอนไหนกี่โมงเนาะ เขาจะมาเช้า วันนี้เขาอาจจะมาเช้าแล้วเขาไม่เห็นเราไงว่าเราเปิด เขาก็เออไปกินแบบ ผมก็ไม่ได้แคร์นะว่าเขาจะกินกินไหนกินบ้านกินกินนู่นกินนี่กินร้านมันก็เป็น taste ส่วนตัวของคนอื่นของเขา แต่ว่าถ้าเขาจะมาตั้งใจจะมากินร้านเราแล้วเราไม่อยู่เนี่ย อันเนี้ยมันจะแบบว่า เออ มันก็จะเริ่มแบบ ไม่ใช่ละ ไม่แล้วมันก็ดีด้วยนะครับ ถ้าเรามี mindset แบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ไปต่อได้ในทางบวกทางที่ดี เพราะว่าผมเปิดร้านมาทุกวันเนี่ยทุกวันเนี่ยตรงนี้ก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าหนึ่งผมไม่ใช่บาริสต้าผมไม่มีค่าคอร์ส ไม่มีค่าเรียนอะไรเลยมาก่อน แล้วก็ได้เรียนรู้ทุกอย่างจริง ผมเป็นแค่บาร์เทนเดอร์ นะครับ ได้เรียนรู้สถานการณ์จริงเนาะว่ามันไม่เหมือนตลาด แล้วแถมมันได้มาเก็บของแล้วก็ได้เจอผู้คนได้ปรับ mindset ทำให้เราเติบโตมากขึ้นนะ มีความรับผิดชอบกับสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็หลังจากที่ผมเปิดร้านกาแฟตอนเช้าเนี่ย ผมก็ต้องไปทำงาน อืม ก็ถือว่าตรงนี้ก็มาเอาค่าเช่า ซึ่งมันก็ได้กำไรอยู่แล้วนะ ที่ผมไปทำงานตอนเย็นใช่ไหม แต่ว่ามันก็ต้องทำให้แบบว่ามัน balance กันตอนเย็น ใช่ ก็คือทำแค่ตอนเช้าพอได้ cover ตอนเย็นนะอืมก็ไปทำงานด้วยก็ถือว่าเป็นช่วยที่ทำงานด้วยเพราะที่ทำงานก็ขาดคนอยู่แล้วนะครับก็ทำตอนเย็น ส่วนเรื่องเหนื่อยไม่เหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราเหนื่อยยังไงนะเราเหนื่อยในสิ่งที่ชอบ เราเหนื่อยในสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำไปทำไม เราเหนื่อยกับสิ่งที่เรามีจุดประสงค์ที่จะไปนะครับเราก็มองบวกได้นะว่ายังไงมันก็ต้องมีคนกินสักคนหนึ่งอะเมื่อกี้ผมก็มีแล้วไง ผมมีคนหนึ่งคนนั้นอะคนน่าจะแบบเฮ้ยมากินร้านกาแฟร้านนี้เราก็ได้ใช่ไหมล่ะก็มันจะทำให้เรามองบวกด้วย แต่ก็อย่าลืมพยายาม balance อย่าลืมมองด้านลบๆบ้างเกี่ยวกับเป้าหมายของเราว่าถ้าถ้าตรงนี้ไม่ถึงเกี่ยวกับค่าคอสค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยมันก็ต้องซีเรียสเราก็ต้องทำให้ถึง อืม